สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ อาจารย์ก็จะทำการพยากรณ์ต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็คือลัคนาราศีมังกรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ อาจารย์ขอแจ้งข้อมูลสองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนที่ด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนานะครับ แล้วก็แจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับสำหรับตัวคุณเองนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลนะครับที่ถูกต้องและตรงกับตัวคุณมากที่สุดนะครับ สำหรับในส่วนข้อที่หนึ่งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อสองนะครับ ใครที่สนใจนะครับที่ จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ กับทางอาจารย์นะครับ สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีขั้นตอนแจ้งไว้เรียบร้อยนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนนะครับ ให้ครบนะครับ แล้วก็จะ จองคิวดูดวงกับทางอาจารย์ได้นะครับ ในส่วนของข้อที่สองนี้นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งดวง ใช้เวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวประจำตัวก็คือดาวเสาร์นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันวันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้นะครับ หรือจะเป็นการพยากรณ์ของเดือนตุลาคมนะครับ ดาวเสาร์นะครับ โคจรมากุมลัคนาตัวเองนะครับ ตั้งแต่ ห้า ธันวาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็อยู่กันไปยาวๆจนถึง หนึ่ง มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าในมุมนี้เนี่ย เจ้าชะตาก็ถือว่าเป็นมุมที่เข้มแข็งนะครับ ก็ถือว่าดีสำหรับเจ้าชะตาลัคนาราศีมังกรนะครับ ทุกท่านนะครับ คราวนี้ถ้ามาว่ากันในเรื่องของงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับ ก็คือ ดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับ ในช่วง ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึง ยี่สิบ ตุลาคม นั่นหมายความว่าอะไรฮะ กัมมะสุภะ งานที่ตั้งใจไว้ที่ทำมาไว้นะครับ มันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จตามที่เราคาดหวังตามที่เราได้ตั้งใจไว้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารอนะครับ ลุยให้เต็มที่นะครับ มันมีเกณฑ์มันมีมุมที่ดีในช่วงเวลานี้แล้วก็ถือว่าชัดเจนเลยนะครับ และจังหวะที่สองนะครับ ในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจนถึง สิบสาม พฤศจิกายน ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะ ดาวศุกร์โคจรนะครับ มาเป็นเกษตรนะครับ ที่เรือนภพกัมมะนะครับ กัมมะ กัมมะนะครับ งานมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงนะครับ จากนี้ไปนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราฟังแบบนี้แล้วเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ อย่ามัวแต่นิ่ง อย่ามัวแต่รอนะครับ เพราะอาจารย์เข้าใจอยู่นะครับ เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็ค่อนข้างเรียกว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินก็ดีอะไรก็ดีนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ย ในวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการนะครับ ตรงกับวันพุธที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดาวราหูนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ โคจรออกจากเรือนภพปุตตะนะครับ จุดเสื่อมนะครับ แล้วนะครับ มาอยู่ในราศีเมษนะครับ ในเรือนภพพันธุของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ตามลำดับนะครับ ชัดเจนนะครับ และดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับ ดาวราหูนะครับ ก็จะอยู่ในเรือนภพพันธุไปยาวๆนะครับ ตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ไปจนถึง สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เป็นข่าวดีนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ คราวนี้มาว่ากันในส่วนของเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับ ก็คือดาวจันทร์นะครับ ถ้าพูดกันในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับ ก็ถือว่าในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนเนี่ย สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ย เขาเรียกว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์เองเนี่ยก็โคจรนะครับ อยู่ในมุมที่เสื่อมนะครับ ก็คือได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็คือในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็คือหลังจาก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจนถึง สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ย ในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็จะค่อยดีขึ้นตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งเป็นกังวลไปนะครับ อย่างน้อยใครได้มีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้นะครับ คุณก็ยังพอมีเวลาอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่า ห้า เดือนอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะเตรียมความพร้อม ในการที่รู้แล้วว่าในมุมคู่ครองความรักหุ้นส่วนมันมีเกณฑ์มันมีมุมที่มีปัญหานะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องปรับตัวหรือจะต้องเตรียมรับอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิถีของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ ชัดเจนนะครับ ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องว่าสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ประจำเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือว่าในในช่วงเวลาเนี้ย ชาวลัคนาราศีมังกรอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วเมื่อต้นคลิปนะครับว่าดาวประจำตัวเนี่ยดาวเสาร์โคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีมุมมีอะไรที่เข้มแข็งอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับเพราะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้ววันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการเนี่ยตรงกับวันพุธที่สามสิบมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในส่วนของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับคนรอบข้างก็จะปลอดภัยนะครับคนที่รออยู่ที่บ้านก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ก่อนที่จะจบคลิปอาจารย์ขอฝากข้อมูลนะครับอีกนิดนึงนะครับ ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้เองนะครับอาจารย์นะครับตั้งใจจะทำการพยากรณ์นะครับล่วงหน้าให้จบจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอย่างช้าไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ด้วยนะครับถ้าคิดว่าคลิป ที่คุณรับชมมีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์นะครับให้ทางอาจารย์ด้วยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับเพราะว่าอาจารย์มีอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ตั้งใจจะทำในปีนี้นะครับเริ่มทำในปีนี้ก็คือในส่วนของโหราศาสตร์ไทยนะครับใครที่สนใจในเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับย้ำนะครับสนใจโหราศาสตร์ไทยจริงๆนะครับ ก็กด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอาจารย์จะทำข้อมูลเกี่ยวกับความรู้โหราศาสตร์ไทยนะครับแชร์ข้อมูลความรู้โหราศาสตร์ไทยนะครับโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานนะครับไปจนถึงการพยากรณ์นะครับจำนวนทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเอ็ดคลิปนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ฝากติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้แล้วนะครับอาจารย์จะสรุปนะครับภาพรวมนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมนะครับให้อีกรอบนะครับการงานนะครับก็จัดว่าดีนะครับ ก็เรียกว่าดีทั้งเดือนตุลาคมเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับการเงินนะครับก็ถือว่ามันมีมุมที่ดีนะครับมาตั้งแต่สามสิบมีนาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการเงินก็จะค่อยๆดีมาตามลำดับจนถึงเดือนตุลาคมอาจารย์ก็มั่นใจว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของเรื่องคู่ครองคอรักหุ้นส่วนนะครับก็ต้องมีมุมที่จะต้องระมัดระวังนะครับจนถึงแค่วันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าโหมดปกตินะครับก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับจากนี้ไปก็คงจะมีอะไรดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในแต่ละท่านแล้วนะครับก็ขอให้ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็สู้ลุยให้เต็มที่นะครับท้อแท้ได้นะครับแต่อย่าหยุดนะครับเราลุกขึ้นมาแล้วก็ลุยต่อนะครับ จะได้สำเร็จนะครับตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ